เดี๋ยวพายไปเอาอาหารเสริมกับวิตามินมาให้นะคะ
แต่ยังไม่ต้องนั่งก่อน พ่อมีเรื่องจะคุยด้วย
คุยกับพายเหรอคะ
กับทั้งคู่อะ คือพ่อมาคิดดูแล้วนะ การที่เราสองคนมาอยู่กันอย่างนี้เนี่ยมันก็ดูไม่ค่อยจะเหมาะสมสักเท่าไหร่ ถ้าใครรู้เข้าเนี่ย คนที่เสียหายที่สุดก็จะเป็นพาย แล้วมันก็จะเสียมาถึงพ่อด้วยเพราะว่าเป็นผู้ใหญ่แต่ไม่รู้จักห้ามนะ
เออ พายเข้าใจนะคะ ถ้าคุณพ่อไม่โอเค เดี๋ยวพายกลับไปอยู่ที่บ้านก็ได้ค่ะ คุณพ่อเคลียร์เรื่องแฟนเก่าให้แล้วพายคิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรแล้วค่ะ
นี่พ่อหมายความว่าพ่อจะไล่
เงียบ ฟังฉันพูดให้จบ พ่อไม่ได้จะไล่พาย แต่พ่อแค่คิดว่าการที่เราอยู่กันแบบนี้เนี่ยมันก็ ควรที่จะต้องมีผู้ใหญ่รับรู้ด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะ พ่อก็เลยอยากให้พายเนี่ย ช่วยนัดคุณพ่อคุณแม่ เพื่อที่ว่าพ่อจะได้เข้าไปเจรจาสู่ขออย่างเป็นทางการ ถ้าทำอย่างนี้แล้วเนี่ยพ่อจะได้สบายใจ แล้วก็ถือว่าเป็นการให้เกียรติทางบ้านพายเขาด้วย
อืมแต่พ่อคะ
เร็วที่สุดนะ
ค่ะ เดี๋ยวพายรีบคุยให้ค่ะ
พาย คุณไปตอบตกลงแบบนั้นกับพ่อผมได้ไง เราไม่ได้คบกันจริงๆเราเป็นแฟนกันแค่ยี่สิบเอ็ดวันไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องแต่งงานกันจริงๆที่คุณให้ผู้ใหญ่เขามาคุยกันแบบนั้นอ่ะผมว่ามันจะเริ่มเลยเถิดแล้วนะ
แล้วคุณจะให้ฉันบอกพ่อว่ายังไง ให้ตอบว่าที่ผ่านมามันเป็นเรื่องโกหกอย่างเงี้ยหรอ คุณไม่เห็นหน้าพ่อคุณเหรอ ใครจะไปกล้าขัดอ่ะ
แล้วคุณจะเอายังไง คุณจะให้พ่อกับแม่คุณมาคุยกับพ่อผมเหรอ แล้วจะตกลงแต่งงานกันจริงๆตามที่พ่อผมบอกเหรอ แม่งเลย ผมนี่หน้าบ้าจี้ไปเชื่อคุณเลย
ทำไมอ่ะ ฉันดูน่ารังเกียจมากเลยเหรอ ตอบมาดิ ฉันน่ารังเกียจมากเลยใช่ไหม
ผมไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นผมแค่
แค่อะไร แค่อะไร
ช่างมันเถอะ คุณไม่ต้องไปสนใจเรื่องที่พ่อผมบอก ระหว่างเนี้ย ผมจะหาวิธี ว่าจะจัดการเรื่องนี้ยังไงดี คุณจะได้ไม่ต้องลำบากใจ
ถ้าฉันบอกว่า ฉันไม่ได้ลำบากใจอะ ฉันยินดี ที่จะให้พ่อกับแม่ฉัน มาคุยกับพ่อของคุณ
คุณหมายความว่ายังไง
ฉันชอบคุณ ฉันชอบคุณจริงๆนะบอสฉันอยากให้เราเป็นแฟนกันจริงๆ ไม่ใช่แค่ทฤษฎียี่สิบเอ็ดวันอะ
พาย คุณกำลังสับสนอยู่นะเนี่ย ที่คุณพูดอะไรแบบนั้นออกมาคุณก็รู้ว่าผมเป็นยังไง มันไม่มีประโยชน์หรอก มันเป็นไปไม่ได้อะ
ทำไมคุณไม่พยายามเลยอะ นี่คุณรู้ไหมว่าทฤษฎียี่สิบเอ็ดวันอะมันเปลี่ยนนิสัยคนได้จริงๆนะ
มันไม่ใช่เรื่องที่จะพยายามและจะสำเร็จนะพาย คุณไม่เข้าใจอ่ะ
ฉันไม่เข้าใจ และฉันก็ไม่ได้สนใจด้วย ฉันคิดมาหลายวันแล้วบอส แล้วตอนเนี้ยฉันเหลือเวลาอีกยี่สิบวัน ฉันจะทำให้คุณน่ะรักฉันให้ได้
พาย คุณอย่าดื้อได้ไหม
คุณนั่นแหละที่ดื้อ แล้วก็อย่าปฏิเสธความพยายามของฉันด้วย แค่ทำตามที่ฉันบอก เชื่อดิ แล้วทุกอย่างมันจะดีเอง
คงจะไม่มีทฤษฎีไหนใช้ได้กับความรักของฉัน อยากจะเอาชนะใจคนไร้ใจคงไม่มีวัน ต่อให้ฉันทุ่มเทอีกเท่าไร ก็คงไม่ช่วยทำให้เราได้มา